สถาปัตย์สาเวช
ศาสตร์เศรษฐศาสตร์
ตัดจุฬาวิศวะคอมไซนิติศาสตร์
วิศวะ
เภสัช
สวัสดีครับผมชื่อเปิร์คณะที่อยากเข้าวิศวะโยธาครับ ลูกดูอ้วนขึ้นไหม เลิกเล่นยาแล้วเลยดูอ้วนขึ้นนะ
กิติพงศ์ขณะนี้หนูน้ำหนักเท่าไหร่ลูก
ร้อยสิบสองจุดห้า
หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า
โอ้ยจานพูดดัง
หนูลดหนึ่งร้อยได้ไหม
เขาให้เจ็ดสี่ถ้าลดได้สิบโล
อยากเข้าวิศวะครับ
โบ๊ทครับอยากเรียนบัญชีครับ
คือจริงๆผมผมชอบเลี้ยงพวกปลาพวกอะไรพวกนี้
โบ๊ทก็ว่าจะเลือกประมงอะพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุมด่าแน่นอนอะ
ชื่อลุงครับ
ชิบหายตกตัวเลยความรู้คืออะไร
สิ่งที่อยู่ในหนังสือ
แล้วมึงเคยอ่านไหม
ไม่เคยอยากเข้าแพทยศาสตร์จุฬาครับ
วันเวลาที่ล่วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา พายุยังวน
แล้วโตขึ้นมึงจะเป็นอะไร
คิดไม่ออกเลย
แล้วมึงเคยถามพ่อมึงบอกว่าว่าพ่อมึงอยากให้มึงเป็นอะไร
กูว่ามึงต้องเขินนะไอ้เหี้ยลง
ไม่ใช่
พ่อครับพ่อ
ไม่มึงเคยคุยกับพ่อเปล่าว่าพ่อเขาอยากให้มึงโตขึ้นแล้วเป็นอะไร กูอยากเป็นหมอเว้ย จริงแต่อันดับแรกกูต้องให้จบก่อน
ให้จบม หก นี่ก่อนให้ได้อะ
หวังว่าปีนี้เขาจะเอ็นติดไม่จุฬาก็ธรรมศาสตร์
ถ้าต่ำกว่าสามสิบจะสอบเข้าวิศวะไม่ได้